สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะมาประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สูงอายุได้ทราบก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงการเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุวันที่ผอ.น้อยลงคลิปในวันนี้ก็คือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้สูงอายุที่อายุ 59 ปีในปีงบประมาณนี้ จะครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้าครบ 60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาดูคุณสมบัติ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 เน้นย้ำลงทะเบียนได้แล้วนะจ๊ะลงทะเบียนได้แล้วค่ะหรือท่านใดที่ปล่อยให้ตัวเอง 60 ปีแล้วยังไม่มาลงทะเบียนมาลงได้เลยช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนสำหรับ ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 หรือท่านใดที่ยังไม่เคยลงทะเบียน เช็คตัวเองดูให้ดี นะคะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแห่งไหนไปลงที่แห่งนั้นลงที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขต ทั้งนี้ทั้งนั้นเช็คต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเช็คตัวเองดูให้ดีเอกสารหลักฐาน ทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารกรณีจะรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องเช็คดูให้ดีด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนไหม ค่ะธนาคารบางที่บางแห่งถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวธนาคารจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียน แบ่งออกเป็น2ช่วงค่ะช่วงแรกเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 อีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่2เปิดตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะมกราคม 2566 เปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ปิดปรับปรุงระบบอยู่เดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านใดที่ย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนามาจากตำบลอื่นมาเข้าตำบลใน ทะเบียนบ้าน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตำบลนั้น ท่านต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนลงทะเบียน ในตำบลที่ท่านย้ายเข้ามาด้วยนะจ๊ะ ค่ะ เพราะว่าตำบลเดิมที่ท่านเคยอยู่ เขาจะจ่ายเบี้ยยังชีพถึง สิ้นปีงบประมาณค่ะ ตำบลใหม่ที่ท่านย้ายเข้ามาจะเริ่มปีงบประมาณถัดไปก็จะต่อช่วงกันค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติม หรือจะส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าช่วงนี้ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยังลงแล้วจะได้รับในช่วงไหน ส่งคำถามมาได้เลยผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ